คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะในทุกๆปีค่ะทางด้านของ IMD นะคะสถาบัน IMD จากทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมีการจัดอันดับค่ะความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศต่างๆเราต้องดูกันค่ะว่าปีนี้ของไทยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ค่ะ
Advancing Thailand Digital Competitiveness พัฒนาความสามารถการแข่งขันดิจิทัลประเทศไทย โดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลหรือ Digital Competitiveness เป็นหนึ่งในสมรรถนะหลักในการสร้างความสามารถด้านการแข่งขัน ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยให้ความสำคัญ ผลการจัดอันดับความสามารถทางการแข่งขันดิจิทัล โดย IMD หรือ International Institute for Management Development สถาบันจากสวิตเซอร์แลนด์ในปีที่ผ่านมา ไทยอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า จากการจัดอันดับทั้งหมด หกสิบสาม ประเทศทั่วโลก โดยปัจจัย สาม ข้อที่ IMD เลือกพิจารณา ที่เป็นสิ่งสะท้อนความพร้อมและศักยภาพของประเทศไทยในด้านดิจิทัลได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยด้านความรู้ความสามารถของคนในสังคมเกี่ยวกับดิจิทัล สอง ปัจจัยด้านโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี และ สาม ปัจจัยด้านความพร้อมของคนและองค์กร
การวางรากฐานในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของดิจิทัล เพราะในอนาคตเนี่ยมันจะมีปริมาณการใช้ของดิจิทัลนี่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางบก น้ำ อากาศ หรืออวกาศ คือสิ่งที่รัฐต้องทำทั้งสิ้น แล้วก็ต้องพัฒนาโครงข่ายและการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าถึงทุกหมู่บ้านได้ เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ประเด็นต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างเสริมแล้วก็บ่มเพาะศักยภาพของผู้ประกอบการเออสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนดิจิทัลนะคะเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลของประเทศทั้งในปัจจุบันและอนาคต
ถามว่าเราจะพัฒนาประเทศไปได้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องมีสี่หน่วยทำงานร่วมกันภาครัฐแน่นอนเป็นผู้คุมนโยบายแล้วก็คุมเรื่องงบประมาณในการลงทุนของประเทศภาคเอกชนซึ่งเป็นคนที่จะเอาเทคโนโลยีไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมภาคที่สามคือภาควิชาการเราต้องมีความสามารถในการลงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้ดีกว่านี้และความสามารถในการสร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเองภาคประชาสังคมซึ่งจะเข้ามาเพื่อ ensure ว่าประชาชนโดยรวมได้รับประโยชน์ไม่เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งการสร้างความร่วมมือของสามฝ่ายเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญในการกำหนดยุทธศาสตร์ร่วมกัน
สำหรับคุณวรรณพรมองภาพรวมของกลยุทธ์อนาคตเป็นสองช่วง ในระยะสั้น สดช.จะให้ความสำคัญกับการจัดอันดับ โดยมีแนวทางพัฒนาการสื่อสารของภาครัฐให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น และพัฒนาการจัดเก็บข้อมูลของภาครัฐให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในระยะกลางและยาวนั้น มุ่งหวังจะพัฒนาศักยภาพระยะยาวของประเทศไทยในการแข่งขันด้านดิจิทัล สร้างมาตรฐานให้สามารถดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาได้ โดยแนวทางหลักคือ สดช.จะร่วมมือกับ ที เอ็ม เอ เพื่อสร้างยุทธศาสตร์กลางในการขับเคลื่อนร่วมกันค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันค่ะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ